สายนี้คุณฝนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ชอต
ควรรอหรือพอต่อไปจ้ะ
พอค่ะ
<laughs> พออีกแล้วเอ๊ะวันนี้มีแต่คนยอมแพ้เนอะ
<laughs> อ่ะ
ว่าไงว่าไงว่าไง
มันเหมือนว่าเราชนะมากกว่านะคะแต่ไม่ได้ยอมแพ้ใช่ค่ะ
จ้ะ
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเขาเป็นแฟนคนแรกอะค่ะก็คือ ต้องย้อนไปว่าประมาณหนูเรียนช่วงม.3อะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเป็นแฟนคนแรกเลยอะค่ะแล้วก็หลังจากนั้นพอเขาก็แยกย้ายไปเรียนต่างจังหวัดเอ้ยมาเรียนกรุงเทพเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะแต่มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนนะคะถึงแม้จะเป็นความรักแบบเด็กๆอะค่ะเหมือนเคยดูเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่แบบทำให้เราแบบ จุดเปลี่ยนว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราทำยังไงก็ได้ให้เขายอมรับเราว่าแบบให้เขาภูมิใจว่ามีเราอยู่เคียงข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอระยะเวลาที่ห่างกันนะคะก็คือทุกอย่างมันก็เลิกแล้วมันก็ห่างหายไปตามเวลาค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ในใจเราเรารู้ว่าเป้าหมายของเราก็คือเราต้องได้เขากลับมาแต่เรายังทำยังไงให้เขากลับมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรายังเป็นเด็กที่เกเรอยู่ไม่มีทางที่เขาจะเห็นคุณค่าของเราได้เนี่ยค่ะ
อืม
หลังจากวันนั้นก็หันมาขยันตั้งใจเรียนจนสอบติดมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ
อืม
ซึ่ง เราก็ลงมาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาน่าจะภูมิใจแล้วเขาน่าจะกลับมาหาเราเพียงว่าเราอ่ะเป็นคนที่ได้ดีดีพออะไรเงี้ยค่ะ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเขาก็ไม่มีคนอื่นไปมีคนอื่นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะจนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่กลับมาเป็นเพราะว่าเราไม่ดีพออีกหรือเปล่า ก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองทุกอย่างค่ะทุกๆเรื่อง แล้วจริงๆแล้วไม่ได้คือจริงๆแล้วฝนเองก็เป็นคนที่มีคนมาชอบฝนเยอะเหมือนกันด้วยความที่ตัวเองไม่ได้หน้าตาคือไม่ได้เยินยอตัวเองนะคะแต่คิดว่าตัวเองไม่ได้หน้าตาขี้เหร่อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนที่ฝนบอกว่ารอเขาเนี่ยได้คบกันเป็นแฟนไหมคะ
ค่ะ ตอนแรกคบกันเป็นแฟนค่ะแล้วก็เราก็ห่างหายกันไปตามระยะทางที่มันหายไปอะค่ะมันก็คือ
ตอน ตอนที่ห่างหมายถึงว่าต่างคนต่างก็อ่ะไปเรียนที่อื่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะและแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ
อืม
เรารู้มาว่าแฟนใหม่เขาเป็น เรียนที่ไหนยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วก็เลยคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรแบบเด็กๆว่าฉันก็จะไปเรียนที่เนี่ยแหละ
อืม
เพราะว่า <laughs> ในเมื่อเธอแฟนเธอดีขนาดนี้ได้ดีขนาดนี้ฉันก็ต้องดีด้วยฉันก็ต้องดีตามอะไรเงี้ยค่ะก็ขยันเรียนตั้งใจเรียนจนกระทั่งแบบสอบติดอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาเรียนจนสุดท้ายพอมาเรียนปุ๊บ สังคมมันต่างกันอีกแล้วอะค่ะวันหนึ่งเราเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยของรัฐ
ค่ะ
แต่ว่าของเขาก็คืออยู่กับมหาวิทยาลัยเอกชนซึ่งเวลาเรา มาเห็นสภาพบางอย่างเรารู้สึกว่าแบบความคิดมันต่างกันแล้วหลายๆอย่างมันไม่เหมือนกันเลย เรารู้สึกว่าสังคมที่เราอยู่มันดูน่ารักมันดูแบบมีความสุขจังเลยอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็คือมีห่างหายกันไปแต่ว่าล่าสุดก็คือ พอเขามีคนอื่นเราก็พยายามเหมือนเห็นจังหวะอะค่ะว่าถ้าเขาเลิกกับคนอื่นปุ๊บเราก็จะ เหมือนจะเข้าไปในช่วงเวลานั้นนะคะไม่เคยคิดที่จะแย่งให้เขากลับมาแต่ว่ารอเวลาที่เขาไม่มีใครอะค่ะเราก็จะคอยเข้าไปดูแลเข้าไปอยู่เคียงข้างเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องแปลกดีตอนที่ฝนพัฒนาตัวเองเนี่ยได้พัฒนาแล้วแสดงตัวตนให้เขาเห็นไหมคะหรือเช่นมีการถามไหมว่าเอ้ย เราก็ยังแอบรอเธออยู่เหมือนกันนะอะไรเงี้ยเคยมีการแสดงตัวตนในมุมนี้บ้างไหมคะ
บอกให้เขารู้ตลอดอะค่ะว่าเรารอเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆอย่างอะค่ะจนกระทั่งเวลาผ่านมาจนถึงตอนเนี้ยค่ะ14
อืม ค่ะ
ปีแล้วอะค่ะ
โอ้โห
ซึ่งแบบ เกือบครึ่งชีวิตที่ผ่านมาแบบมันนานมากจนกลายเป็นความผูกพันที่แบบทุกคนรู้เพื่อนทุกคนรู้ว่า เราทำทุกอย่างเพราะว่าเรารอเขาเราอยากให้เขาภูมิใจในตัวเราจนวันนี้เราแบบมีทุกอย่างแล้วอะค่ะการศึกษาที่ เรียนปริญญาโทการงานที่ดีมากการเงินระดับการเงินแล้วก็มีทุกอย่างที่ดีพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
แต่มันกลับความดีพร้อมมันไม่ใช่สิ่งที่คนคนหนึ่งต้องการมากกว่าค่ะ
อืม
นั่นหมายความว่า14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฝนไม่เคยมีคนอื่นเลยเหรอคะ
มีคนอื่นค่ะแต่ทุกครั้งที่เขากลับมาฝนเลือกเขาตลอด
ฝน
ฝนเลือกที่จะทิ้งคนอื่นหมดเลย
ค่ะ
ฝนเคลียร์ตัวเองออกสุดฤทธิ์
<laughs> ถึงจะมีคนที่ดีกว่าเข้ามาฝนก็ไม่เคยที่จะแบบฝนคิดว่าฝนชอบคนนี้
คือ
แล้ว
กำลังจะถามว่าอะไรคะที่ทำให้ฝนรู้สึกว่าฝนรักผู้ชายคนนี้มีคำตอบไหมอะ
มันคงเป็นความประทับใจอะที่แบบเรารู้สึกว่าแบบความรักในช่วงนั้นมันเป็นความรักที่มันบริสุทธิ์จริงๆแล้วมันเป็นความรักที่แบบเอ้ยมันน่ารักมากมันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราคิดถึงทีไรแล้วเรายิ้มได้
แต่เวลามันผ่านมาแล้วไงทั้งฝนทั้งเขาก็ เดินกันมาไกลถึง14 ปีความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นไปหมดแล้วกับชีวิตของคนสองคนน่ะ
เปลี่ยนหมดแล้วใช่ค่ะ
ทำไมเรายังรู้สึกว่า
อืม
เราจะสามารถย้อนกลับไปสู่ไอ้วันเวลาที่มันน่ารักวันนั้นได้เหรอคะ
ด้วยความที่ฝนเองเหมือนยังมีความเป็นหัวโบราณเล็กๆอะค่ะว่าแบบ แบบถ้าเกิดว่าคนเรารักกันเราต้องแบบบริสุทธิ์ใจต่อกันมันไม่เหมือนเด็กสมัยนี้ที่แบบว่าอาจจะมีอะไรที่มันแบบ มากมายเกินไปแต่สำหรับฝนแล้วมันคือความบริสุทธิ์ใจหรือความแบบเป็นห่วงเป็นใย
อืม
ที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยได้รับจากคนอื่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะนะคะก็เมื่อกี้ฝนก็บอกเหตุผลเองแล้วล่ะว่าต่อให้มีคนที่ดีกว่าเขาขนาดไหนก็ตามฝนก็ยังเลือกจะไปชอบเขาอยู่ดี
ใช่ค่ะ
มันอาจจะเป็นเหตุผลอันหนึ่งก็ได้ต่อให้ฝนจะดีไปกว่านี้เท่าไหร่ก็ตามทีเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกพิเศษเหมือนเดิมแล้วก็ได้ เพราะบางที
ใช่ค่ะ
เรื่องความรักมันไม่เหมือนการทำงานนะคะใช่ป่ะเอ้ยเราอยากได้คนทำงานที่เก่งมากโอ้โหคนนี้แบบว่าโปรไฟล์ดีสุดฤทธิ์เรียนจบมาดีเกรดเกียรตินิยมเลยนะแต่กับบางคนเฮ้ยแค่เขาทำงานได้ดีแล้วรู้สึกเขาดูมีความสุขเราอาจจะเลือกคนนั้นอันนี้ความรักจะเลือกแนวนี้แต่การสมัครงานยิ่งเก่งยิ่งเลือก ยิ่งดียิ่งเลือกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่อ้อยถึงรู้สึกว่าการพัฒนาตัวตนอาจจะเป็นเรื่องที่ดีต่อตัวเรา แต่เพียงแต่ว่าเราอยากรู้ว่าเขาได้รับรู้การพัฒนาตัวตนตรงนี้ไหม แต่ฝนก็บอกเองตลอดว่าฝนยืนยันทุกครั้งว่าฝนรออยู่ แปลว่าเขาอยากมีฝนเป็นเพื่อนไปแบบนี้แหละตลอดชีวิต แต่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับจะเป็นแฟนแล้ว
เมื่อกี้พี่ถึงได้พูดไงคะว่าถ้าฝนบอกว่ารักเพราะว่ารักกันมาตั้งแต่ตอนสมัยที่แบบอะไรทุกอย่างมันดูตอนนั้นมันดูสวยงามไปหมดอะไรเงี้ยแต่พอเวลามันเดินมา14
ค่ะ ค่ะ
ปีอะค่ะเขาก็ยังคงยืนยันในจุดยืนของเขาอยู่นะว่าเขาก็ต่อให้ฝนดีขนาดไหนเขาก็ยังไม่ได้หันมาอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม ค่ะ
นั่นเพราะว่าเขาผ่านวันเวลาเหล่านั้นมาแล้วอะนี่พี่กำลังคิดว่า
ใช่ค่ะ
ฝนแหละที่ไม่เอาตัวให้มันหลุดผ่านวันเวลาเหล่านั้นมาหรือบางทีลองสำรวจดีๆนะคะฝนที่ว่ารักมากอาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้ามาหรือเปล่า
อืม
ของไม่ได้มาสูงค่าเสมอ
ใช่ค่ะพี่อ้อยพูดถูกจน
มันเลยเกิดเป็น
ตอนหลังก็คือพอล่าสุดก็คือวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ปกติเราก็คุยกันตลอดก็คุยกันเรื่อยๆแต่ว่าไม่ค่อยได้โทรคุยก็คือเดี๋ยวนี้มี WhatsApp ก็ WhatsApp คุยหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คุยกันทุกวันแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าเขาจะกำลังมีใครอยู่อะค่ะ
อืม
แต่ล่าสุดวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเขาก็เหมือน อัพรูปผู้หญิงคนนึงขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่คือทางเลือกของเขาอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยเราก็อึ้งแล้วบอกว่า
อืม
อืม
จริงๆแล้วแบบ social network มันก็ดีเนาะมันทำให้เรารู้อะไรได้เร็วแต่ว่ามันทีมันก็แบบ ทำใจได้เร็วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือ
อืมอืม
2 อาทิตย์แรกนี่คือแบบ รู้สึกเสียใจมากคือแบบร้องไห้เสียใจแต่ว่า พอเวลาผ่านไปอะค่ะเราก็กลับมานั่งคิดว่า จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรา
อืม
หลุดออกมาจากตรงนั้นนะคะ
ค่ะใช่
ใช่
ค่ะ
คำถามก็คือแบบเหมือนว่าเราไม่ดีตรงไหนสิ่งสำคัญก็คือ ตั้งแต่วันนั้นมาค่ะ พอเขาหายไปแต่เราได้เพื่อนเราได้ทุกคนกลับมาเพื่อนทุกคนให้ความสำคัญกับเรา เราก็เลยรู้สึกว่า หนึ่งคนหายไปแต่เราได้คนมาอีกไม่รู้กี่ร้อยคนที่แบบเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ นะก็
เลยรู้สึก
มันเป็นเรื่องปกติจากคนดีกับคนที่เรารักมันอาจจะไม่ใช่คนเดียวกัน
อืม
นะคะฝนเป็นคนดีค่ะไม่มีข้อไหนเสียเลยแต่การจะเป็นคนรักบางทีมันอาจจะต้องมีอีกบางข้อซึ่งมันต้องเป็นความพอดีต่อกันด้วย ไอ้ความพอดีที่ว่านี่เช่นเฮ้ยรักพอดีชอบคนนี้พอดีเลยอะหรือแม้กระทั่งไม่แน่นะคนที่เขาเลือกอาจจะมีอะไรดีไม่เท่าฝนเลยก็ได้แต่ดันถูกใจกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่วัดกันยากมาก
อืมค่ะ
นะคะ
เป็นสิ่งที่ฝนพยายามทำโอเคแหละมันอาจจะ <coughs> ไม่ได้ผลในการดึงใจเขาแต่ว่าก็ได้ผลดีไงคะเราก็ได้ผลที่แบบมีคุณสมบัติครบถ้วน
อืม พัฒนาตัวสุดฤทธิ์ เออ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะ
นะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องเสียดายเวลาเพราะว่าพี่เชื่อว่า14ปีที่ผ่านมาพออยู่ความหวังปั๊บมันมีความสุข
เออ
อืม
ดีกับบางคนจากฝนอกหักเขาไม่รักแล้วแบบกินจนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อันนี้
เราเรา
ก็เป็นอีกเวนึง
เรายังแบบว่าเห็นมาเรียนจนมาถึงตรงนี้เราก็พัฒนาตัวเองมาถึงตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเรา
ค่ะ
จริงๆอาจจะต้องใช้คำว่าทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าต้องใช้คำว่าสวยเลือกได้แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะเลือกใครอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
อืม
แต่พี่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งฝนจะเจอคนที่รักกัน แล้วฝนจะรู้สึกว่า เออ มันไม่เหนื่อยเท่าตอนรักเขาข้างเดียวแฮะ เออ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ จ้ะเอาใจช่วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีนะจ้ะสวัสดีค่ะฝน
นะ สวัสดีค่ะนะคะ รอมา 14 ปีค่ะ เสมอต้นเสมอปลายจริง ๆ นะคะ